สวัสดีค่ะ ฮานอยวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อวานก็ได้ปกติ ศูนย์เจ็ดสาม นะคะ แล้วก็ได้ สามเจ็ด นะคะ เมื่อวานก็ ปกติก็เข้า สาม ตัว ศูนย์เจ็ดสาม นะคะ วี ไอ พี ก็ สามเก้า นะคะ วันนี้เด่น สี่ กับ เก้า นะคะ เด่นรวม สี่ เก้า สอง หก ดิฉันก็จะเน้นให้ในส่วนของ สี่ เก้า สาม สอง หก นะคะ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ หก เก้า สอง สอง เก้า เก้า หก หก เก้า แล้วก็สอง หก นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เน้นให้หกชุดนะคะ เม็ดเดียว เม็ดเดียวให้สี่เก้าค่ะ เม็ดเดียวสี่เก้า เม็ดเดียวให้สี่เก้านะคะ ส่วนสามตัวนะคะ ก็ฉันเอาห้าไว้บนนะคะ ถ้าถ้าถ้าเห็นว่าเลขเยอะวันนี้เลขเยอะ ถ้าเห็นว่าเลขเยอะก็ตัดห้า ตัดห้าออกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสถิติ ที่เขาเคยมานะคะ สถิติที่เคยมา อันนี้เป็นตัวเด่นของเรา สองสี่สี่หก สองหกสองเก้า หกเก้า เม็ดเดียวสี่เก้านะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ